สวัสดีครับ วันนี้สิพามาตอนกิ่ง ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ที่ผมปลูกไว้ ใน ท่อนะครับ ตอนนี้ต้นก็สูงประมาณ 2 เมตรแล้วนะครับ มาทำการตอน เพื่อจะขยายไป ปลูกเพิ่มนะครับ ต้นเดียวบ่พอครับ มีปลูกเพิ่มครับตอนนี้ พามาชมครับวิธีการตอนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ไอ้ กิ่งมาเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ก็จะมี คัตเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นมีดสำหรับตอนโดยตรงนะครับ ข่วนกิ่งนะครับ เนี่ย เวลาทำอันนี้ผมข่วนไว้รอนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่ว่ามีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ข่วนแบบนี้นะครับ หาไว้หมุนนะครับหมุนรอบแบบเนี้ย ไม่ หมุนนะครับ อันนี้สำหรับอุปกรณ์ ไอ้ข่วนกิ่งนะครับ หรือจะใส่เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะครับคัตเตอร์ง่ายดีนะครับถ้าบ่มีก็ใส่คัตเตอร์ได้นะครับ แล้วก็จะมี ตุ่มตอนมะพร้าวนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับใส่ถุง แช่น้ำไว้นะครับแล้วก็สักคืนหนึ่งนะครับแล้วก็เช้ามาก็ปั้นน้ำออกครับ ปั้นน้ำออกใส่ถุงนะครับ ถุงที่มีผมก็ใส่เลยนะครับประมาณนี้ครับ ก็จะมีเชือก นะครับ ไว้สำหรับมัดตุ่มนะครับแล้วแต่เชือกฟางก็ได้นะครับอันนี้ผมมีอันนี้ก็เลยเอาเชือกยืดๆนะครับเชือกแบบ ผ้ายืด อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ การตอนกะ ข่วนกิ่งนะครับ เป็นคัตเตอร์ข่วนกิ่งตัวนี้นะครับ ขูดขูดขูดเยื่อออกนะครับ สำหรับผมก็สิใช้ตัวนี้นะครับ ข่วนข่วนออกนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ น้ำยาเร่งรากนะครับแล้วแต่ของไผมีนะครับบ่ใส่ก็ได้นะครับที่จริงบ่ใส่ก็ได้ ติดเร็วอยู่ครับติดง่าย มาใส่เลยครับผมเฮ็ดง่ายๆนะครับ ลูดๆใส่เลยนะครับใส่แต่ข้างบนครับเพราะว่าหางมันจะออกจากข้างบนตรงนี้นะครับ หางมันจะออกข้างบนตรงนี้ ข้างล่างบ่ออกนะครับมันจะออกตรงนี้ ใส่ แบบง่ายๆครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จครับ ไปกับปาดตุ่มตอนใส่นะครับ ตุ่มตอนเนี่ยที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ตุ่มตอน ปาดเลยนะครับ ประมาณนี้ แกะแบ่งออกไปนะครับให้มัน สองข้างก็เท่ากัน กิ่งใดก่อนเนาะ เอากิ่งก่อนก็ได้ครับ แบบนี้เลยนะครับ ใส่ ให้แน่นๆนะครับ ใส่เชือกที่นี่ครับ รัดเลย ที่รัดสองทางนะ ล่างครับ รัดสองทางครับ นี่เป็นผ้ายืดนะครับ แหลมข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่ง มัดคือกันครับ มัดตุ่มไป รัดให้แน่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งกิ่งครับ แบบกระดุกกระดิกอะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปตุ่มตอนต่อไปนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ ปาดเลยครับ แบ่งครึ่ง แบ่งเอานะครับ แล้วก็มุดเลยนะครับ เอาขึ้นข้างบนได้หลายกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ รัดเลยครับ จะได้ก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัด ข้างล่างก่อนครับ จะได้เฮ็ดง่ายนะครับ ตอนลิ้นจี่ตอนง่ายอยู่ครับ ออกรากดีอยู่ หน้าฝนหรือหน้านี่ก็รากออกเลยครับ รัดแน่นๆนะครับ บ่ให้มันเคลื่อนเลย ให้มันแน่นๆนะครับ ไปกับข้างบนครับ ยืดรัดแน่นเลยครับ ผ้ายืดก็ดีแน่ครับ มันยืดเลย บ่ขาดเลย เรียบร้อยครับ ตุ่มหนึ่ง ตุ่มที่สองครับ เหลืออยู่สองกิ่ง เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ รอผลติดตามนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง ผมเฮ็ดใช้เวลาอยู่เดือนหนึ่งครับ แตกรากออกแล้วครับ ไปเอาไปชำใหม่ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ